What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone.
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ มีบอนสีมาแนะนำนะครับ ชื่อว่าบอนสีณเมืองนนท์นะครับเนาะณเมืองนนท์นี่ จะคล้ายๆกับมณีล้อมเพชรนะครับ แต่เขาจะด่างนี่ครับด่าง เขาเรียกว่าอะไรด่างชมพูนี่ครับณเมืองนนท์สวยมากครับ นี่ครับเขาด่าง เขาจะคล้ายๆกับมณีล้อมเพชรนะครับ เดี๋ยวดูมณีล้อมเพชรของผม แจ๊บ นี่ครับมณีล้อมเพชร แต่อันนี้ไม่ด่าง <laughs> เนี่ยครับคล้ายๆกันเลย แต่มณีล้อมเพชรก้านจะแดงนะครับ นี่มณีล้อมเพชรเนาะ นี่มณีล้อมเพชรนี่เขาจะต้องด่างแบบ ยังไงอะด่างแดง พื้นใบจะสีแดงเข้มแล้วก็ด่างแดงนะครับ แต่ณเมืองนนท์จะออกเขียวๆแล้วด่างชมพู แต่นี้มันไม่ค่อยด่างนะครับมณีล้อมเพชรเนี่ย คือไม่มีตังซื้ออันด่างๆสวยๆ <laughs> ก็เลยซื้อแบบนี้มานะครับเนาะ นี่ครับก็เอามาเลี้ยงเอานะครับ นี่ก็เป็นบอนสีดูนางรากสดต้นนี้ครับฉายแววอีกแล้วนี่ใส่กระถาง10เลยนะครับ อู้นางรากสดฉายแววสวย ที่แบบ ฉายแววตอนนี้ก็คือนี่ครับ เทพอักษรานะครับฉายแววแบบสวยมาก ดูมั่งมีทรัพย์ของผมที่ซื้อมาตอนนั้นครับเดี๋ยวนี้สวยครับโอ้โหแดงสวยมั่งมีทรัพย์ ชมพูทวีปมีหน่อเล็กๆแล้วนะครับ หน่อเล็กๆนี่ อันนี้เป็นหน้าเมืองนนท์ที่ไม่ด่างนะครับ เนี่ยถ้าเขาไม่ด่างเขาจะเป็นดาวเคียงดิน นี่ครับก็เวลาเราซื้อบอนสีซื้ออะไรเนาะ ก็จะแบบนี้แหละครับ <laughs> ตอนนั้นคือไม่มีตังซื้อต้นด่างๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ด่างนิดๆน้อยๆนะครับซื้อมาแต่ใบใหม่เปิดมาฟุกนะครับ ฟุกด่างเยอะก็เลยแบบ แห่โชคดีไปหน่อย ได้ความด่าง <laughs> ก็สนุกสนานดีครับเลี้ยงบอนสี เอาละครับวันนี้โอ้ ว่าจะจบคลิปแต่เจอศิลาหุ้มทองเปิดใบใหม่มาสวยครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้มีธุระด่วนรีบ เข้าในตัวเมืองนะครับ ก็เลยต้องแบบ เนี่ยครับต้องแบบ ถ่ายคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับเนาะวันนี้ เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนสวัสดีครับ